ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับเพียงแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดนักษัตรวอกนะครับประจำช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าดวงของคุณในนักษัตริย์นี้ในช่วงปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเราดูดวงกันก่อนใครคลิปอาจารย์ภู่นะออกก่อนใครแน่นอนนะฮะจะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับคนที่เกิดนักษัตรวอกนะครับต้องบ่งบอกอย่างนี้ครับว่าเป็น นักษัตริย์ที่นะฮะมีทั้งจุดดีและจุดเสียพร้อมๆกันไปนะครับถือว่านะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์นะครับจะทำอะไรก็ตามที่อาจารย์แนะนำนะตั้งแต่ช่วงนะปลายปี สองห้าหกสี่ จนถึงก่อนอ่าปีใหม่ไทยนะสองห้าหกห้า เมษายนนะครับจะทำอะไรจะวางแผนอะไรนะครับจงรีบทำนะครับเพราะว่าถ้าทำอะไรก็ตามทีที่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างเงี้ยนะหลังจากช่วงปีใหม่ไทยไปแล้วเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับคิดแล้วมีปัญหาคิดจุกจิกนะครับมีมุมของความอึดอัดนะหลายๆเรื่องหลายๆราวได้นะต้องบอกงี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าแก้ไขนะตั้งใจนะครับผมนะปรับเปลี่ยนนะครับอะไรก่อนได้เมษายนสองห้าหกห้าได้จะเป็นมุมที่ดีครับสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณต้องพึงระวังไว้คุณมีโอกาสนะที่จะมีเรื่องไม่สบายใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับตายจากนะห่างเหินนะไม่ support คุณเขาลาออกไปแล้วนะมีคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนแล้วก็งี่เง่าใส่คุณนะในเรื่องของการงานหลายๆอย่างเป็นไปได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงปีนี้เป็นพื้นฐานดวงที่คุณนั้นจะต้อง พึ่งพาตัวเองนะครับผมนะเป็นที่ตั้งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะวางแผนทำอะไรอย่างที่อาจารย์แนะนำนะตั้งมั่นตั้งใจก่อนเมษายนจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมตามนี้นะในพื้นฐานดวงเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการงานช่วง สองถึงสาม เดือนแรกของต้นปีปัญหาเยอะนะแต่ถ้าเลยหลังจากสักประมาณสักพฤษภาคมเป็นต้นไปสถานการณ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดความกดดันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณนั้นจะมีมุมค่อยๆเริ่มดีขึ้นหลังจากช่วงนั้นเป็นต้นไปครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วน ในพื้นฐานดวงครับในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะ นะ ได้มาซ้ายนะฮะนะจ่ายไปขวานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นดวงเงินหมุนนะครับเป็นดวงเงินหมุนนะตามดวงชะตาชีวิตดวงนี้เนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงเนี่ยต้องบ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องฟิกนะหาหากองทุนอะไรไหมที่มันต้องจ่ายไปเดือนต่อเดือนนะครับหรือว่าประกันไหม เออในการเสียเงินเป็นการแก้ดวงนะครับเอออย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่งั้นคุณจะเก็บตังค์ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรหรือหาเรื่องนะครับใครยังไม่เป็นหนี้ก้อนใหญ่นะครับอาจารย์ก็แนะนำว่าอ่ะลองไฟตั้งแต่ช่วงสองห้าหกสี่ดูเก็บเงินเก็บทองนะครับหาเงินดาวจะเป็นดาวรถดาวบ้านนะฮะเพื่อให้ชีวิตมันเจริญขึ้นน่ะอ่ะว่ากันง่ายๆแล้วก็เตรียมตัวผ่อนในช่วงปีพศสองห้าหกห้าก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะครับไม่งั้นคุณจะมีโอกาสเสียเงินกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะ ว่ากันง่ายๆตามนี้นะครับจากพื้นฐานดวงถ้ามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะเป็นอย่างไรบ้างนักษัตรวอกเนี่ยนะจากพื้นฐานดวงแล้วถือว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวเออยังดีหน่อย คือ ถ้าดวงเรามันมีแบบแบบมุมจุกจิกแบบเนี้ย คู่ครองนะครับมันก็มีคู่ครองที่อะไร support คู่ครองนั้นนะฮะมาเกื้อกูลคุณนะครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรก็ตามทีนะครับจงนะปรึกษาแฟนหรือคู่คุณได้จะเป็นการดีส่วนคนที่เป็นโสดอาจารย์ยังไม่มีแฟนเลยจะปรึกษาใครล่ะก็ลองไปหาดูนะหาในที่ทำงานนั่นแหละอาจารย์มีฉันเป็นผู้หญิงที่ทำงานผู้หญิงหมดเลยอ่ะก็ต้องดิวกันเรื่องงานสักอย่างนึงอ่ะนะหรือให้เพื่อนร่วมงานหาคนอื่นให้อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงถ้าอยากที่จะมีแฟนก็ไม่ห้ามกัน ภาพดวงของพื้นฐานดวงชะตาชีวิต สามารถที่จะก่อเกิด สามารถที่จะมีคู่ได้หลังจากเข้าปีพศสองห้าหกห้าเป็นต้นไปนะครับเอาละฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์แหละนะฮะใครที่อยากที่จะปรึกษาอาจารย์ภู่มากกว่านี้ก็สอบถามนะครับนัดหมายกับอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ